สวัสดีค่ะ Yexayaeaja Channel นะคะ วันนี้จะนำข่าว ที่พูดถึงกันในขณะนี้นะคะครม.รับทราบแล้วนะคะ เรื่องสลากราคา 80 บาท ก็คือจะให้กำหนดจุดขายในราคา 80 บาทสำหรับผู้ที่ มีสิทธิ์ในการจำหน่ายนะคะ กับกองสลากนะคะ ใครที่ยังไม่มีโควต้านะคะ ก็ต้องรอลงทะเบียนกับสำนักงานกองสลากกันต่อไปนะคะ เป็นเพียงนโยบาย ขยายพื้นที่ในการจำหน่าย จุดฉลาก 80 บาทนะคะ ก็คือเพิ่มขึ้น 1,000 จุดนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาให้ไปลงทะเบียนนะคะ ผู้จำหน่ายร้านใดอยากจำหน่ายในราคา 80 บาท ก็ไปลงทะเบียนกับสำนักงานกองสลากก็จะมีขั้นตอนแล้วก็ตรวจสอบกันต่อไปนะคะสำหรับโควต้ารายย่อยยังไม่มีนโยบายอะไรออกมานะคะเพื่อนๆ ทางนี้เราก็รอฟังข่าวอยู่เหมือนกันก็มีแต่ข่าวแค่ให้ขยายพื้นที่ในการจำหน่ายเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีข่าวดีสำหรับโควต้ารายย่อยเปิดลงทะเบียนเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะนำข่าวมาแจ้งประกาศบอกเพื่อนๆอีกทีนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่รับทราบเฉยๆนะคะครม.รับทราบ เพื่อดำเนินการเพิ่มจุดจำหน่ายค่ะเพื่อนๆ คนที่เป็นแม่ค้ารายย่อยพ่อค้ารายย่อยก็ ต้องรอกันต่อไปนะคะ ใครยังไม่มีสิทธิ์โควต้าเสรีในการจำหน่ายฉลากต้องรอฟังอีกทีนึงนะคะ ว่าทางกองสลากจะแก้ปัญหา การจำหน่ายฉลาก ในราคาสูงอย่างไรนะคะ ทางนี้ Yexayaeaja Channel ก็จะนำข่าวมาบอกกล่าวเพื่อนๆกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ Yexayaeaja Channel ทำคลิปอื่นๆต่อๆไปด้วยนะคะ ใครอยากจำหน่ายฉลากนะคะ ก็รอกันต่อไปนะคะเพื่อนๆยังไม่มีโควต้าอะไรใดๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ